ก็รู้สึกร้อนแล้วนะคะ ก็มีถอดเสื้อคลุมออกนะ จะไปเคาท์ดาวน์บ้านเพื่อนค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ เยอะครับ เรากำลังเดิน ค่ะ เราก็จะนั่งรถผ่านมุมนี้นะคะ นั่งรถไปด้วยใจขนัง ไปถึง ถึงห้องพักเพื่อนนะคะ อีกประมาณสิบกว่ากิโลเมตรค่ะ ก็จะผ่านร้านขายจิวเวลรี่ทองคำนะคะ ที่สลาใส่ไม่ค่อยได้ค่ะ รู้สึกคันค่ะ ผ่านมุมนี้ค่ะ คลึกครื้นค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ผ่านมุมนี้ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นวัดหรือว่าสุสานบ้านเขานะคะ ไม่ใช่น่าจะค่ะ ใช่เลยค่ะ มองเข้าไปเห็นแล้วนะ ค่ะ ก็จะปีใหม่แล้วเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เผื่อจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เช่น สามีใหม่ <laughs> หรือว่าการงานดีขึ้นตามลำดับนะคะ บรรยากาศช่วงเย็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ บรรยากาศอึมครึมจ้ะ ค่ะ เวลาช่วงพลบค่ำนะคะ
Bu, bu tarafta.
ผ่านตรงนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ผ่านมุมนี้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็จะลอดอุโมงค์ตรงนี้นะคะ แท็กซี่มาถึงที่พักของเพื่อนแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นไปยังที่พักของเพื่อนค่ะ อยู่ชั้นห้าค่ะ มาบ้านเพื่อนก็ไม่อยู่สุขนะคะ ค่ะ ก็จะถ่ายภาพโน่นภาพนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะคะ อืม ฮัลโหลฮัลโหล ไม่น่ารักตรงไหน เอาปากกามาวงนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห เป็นมิตรมากเลย แมวของเพื่อนนะคะ ขึ้นไปชั้นบน อ่ะ มีหลายตัวเลย โอ้โห โอ้โห อะไรกันเล่า อะไรกันลูก อะไร อะไร อะไรกันคะ จ้า นอนอ้วนตุ๊ปูอยู่นี่แหละค่ะ น่ารักมากเลย มาแล้ว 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 น่ารักจังเลย มาแล้ว มาแล้ว อ้วนปุยปุยเลย จ้า ความน่ารักของเขานะคะ ชอบเล่นค่ะ ชอบเล่นก็เล่นด้วยนะคะ หาของให้น้องเล่นจ้า น่ารัก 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 ตัวเนี้ยขี้เล่นกว่าเขาเลยค่ะ ตัวเนี้ยชอบเล่นกว่าเขาเลยกำลังซนค่ะ นี่ค่ะน่ารัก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  น่ารักมากเลย ก็ทางนี้เพิ่งจะเข้าดาวนะคะ ที่ไทยก็ เป็นปีใหม่แล้วค่ะ ทางนี้ยังยังไม่เป็นวันใหม่นะคะ ค่ะเราก็มี มานั่งคุยกันพบปะพูดคุยกันนะคะทิสลากำลังจะ จัดวางช้อนนะคะ ก็มีบาร์บีคิวนะคะ ข้างนอกระเบียงนะคะ ก็จะมี ดอกไม้สวยงามค่ะ มันมืดหน่อยเนาะ เตาย่างบาร์บีคิวนะคะ ก็ย่างย่างเสร็จไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็เป็นย่างเห็ดนะคะ บรรยากาศ นะคะ ที่นี่ก็ เขาก็จะไม่ไม่ไม่เสียงดังอึกทึกคึกโครมนะคะ เขาดาวกันก็ อยู่ในโซนพื้นที่ของตัวเองนะคะ นี่ด้วยค่ะ คนย่างบาร์บีคิวนะคะทั้งเคยคนกับ bye bye นะคะ ทักทายเนาะ say hello อย่า อุ้มหมอนแล้วก็อุ้มแมวนะคะ แมวยังไม่มาให้อุ้ม เลยค่ะ
Ja, Mine Min.
เมียวเมียวเมียว ค่ะ เดี๋ยวก็จะกินบาร์บีคิวกันแล้วนะคะ
Alte Katze.
ย่าแมวก็วิ่งเข้าไปเลย เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ มันก็จะเย็นแล้วนะคะ เพื่อนก็เอามือเอามืออังดูเอามือแนบดูนะคะ ว่ามันยังร้อนอยู่ไหมนะคะ เพื่อนก็หิวแล้วเนาะ คนหิวก็หิวนะคะ รออยู่เนาะ รู้สึกร้อนแล้วนะคะ ก็มีถอดเสื้อคลุมออกนะคะ พี่น้องก็แบบ สบายสบายค่ะ แต่งตัวสบายบ้านเพื่อนเพื่อนบอกนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ก็ตัก
Doldur hanginden istiyorsun?
เพื่อนก็ ตักซุปมาเสิร์ฟแล้วนะคะ
Şunu buraya.
İşkembe yiyecek mi Alperen?
ชิสลาบอกว่า
Nee.
İşkembe çorbası.
เอานิดเดียวนะคะซุปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทานบาร์บีคิวแล้วก็มีซุปนะ ค่ะ เพื่อนก็ถามหลายอย่างนะคะ ซึ่ง Chanisara ก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ อันนี้เป็นหอมที่เขาปลูกเองนะคะ เพื่อนๆ มาทานด้วยกันชินายมา เข้ามา เซน
Setzt du dich ins Küm?
นะ Guten Appetit นะคะ
Hı.
ลองชิมดูนะ
Hadi. O bir şeyi indir getir gel.
Limon.
Evet.
Limon sıkacağım.
ก็เป็นซุปนะคะ ซุปบ้านเขานะคะ
Sen de sık limon.
ยา ก็บีบมะนาวใส่ในซุปนะคะ ค่ะเขาก็จะแปลกใจหน่อยนะว่าจินสลาจะทานอาหารก็ยังถ่ายภาพนะคะ ใช่ค่ะ ชาวโลกโซเชียลก็จะต้องถ่ายภาพนะคะ
Çınar. Dann isst zusammen.
Ich, ich sehe ja nicht, wie, wie viel das ist.
กินเลย
Ja, das geht schon, ja, aber ich bin
Du auch.
นะ
Warum?
ยิ้ม <laughs> กินบาร์บีคิวยา
Ne? Okay.
โคลาเอาเสิร์ฟนะคะค่ะเอื้อมไกลหน่อยนะคะ
Şey Alper. Ciğeri olsun.
Yeah. Happy Happy New Year Happy Happy New
Nee, ich weiß ja nicht, wie spät wir es haben. Haben wir schon Neujahr?
Nee.
Year Thailand Happy New Year แล้ว
Ja, in Thailand
Tayland'da girmişler Happy New Year.
Ja.
schon seit ein paar Stunden.
ค่ะที่นี่ยัง รออยู่นะคะ
Niye orada böyle erken mi giriyorlar?
ยังห่างกันเยอะค่ะ
On.
ที่เมืองไทย Happy New Year เรียบร้อยแล้ว
Dört saat.
Tag şimdi?
นะ
On.